ละล้านพุ่นนะหั่นน่ะ เดี๋ยวนี้เขาสร้างโรงเหล็กขึ้นมาแล้ว เฮ็ดขึ้นกว้างเออเติดอยู่หั่นน่ะ ถามไอ้ยังบัดนี้ ไอ้ยัง เจ้าขายแบบใด ขายเอาเงินโลดแล้วกู เรื่องเขาอยากได้ให้เขาโอนเอา กูเอาเงินสดๆ ล้านหนึ่งโลด ไหลละล้านก็ 2 ล้านแล้ว กูก็ เขาเดินเรื่องก็ถ้าจะเซ็นโอนให้เขาเท่านั้นแหล้ว เราอะ ลุงท่าก็เอาแบบนั้นละ มื้อนั้นเพิ่นมา เพิ่นบ่กล้าเว้านำอ้าย มีเลาะไปเลาะมา อ้ายก็บ่เว้า ใจเย็นๆ เพิ่นอยากไปซื้อ 50 ไร่นั่น เขาสิขายล้านหนึ่งติดหน้าเพิ่น มองเลี้ยงควายนั่น ขายน้อยไปซื้อหลายนะ ไว้ใจเย็นๆ ซะก่อนน่ะ ล้านหนึ่งน่ะมันได้แน่นอนน่ะ อันนี้เจ้าเดียวมาถามว่ะ ก็ไปบ้านเมืองมันสิเจริญไปพุ้นอยู่แล้วว่ะ โรงนมก็มีแล้ว โรงขายเหล็กขายหยังอยู่พุ้นมีหมด
โอ้ย ดินจากพี่ระวงมาเจ้าให้เขาพอหนึ่ง 200 มองกันน่าจะไป เราบ่เอา บาปเริ่มมา 250
นั่นน่ะ
เจ้ามาเจ้าขายให้
เออ
เอาไปให้หยัง
โอ้ย ของท่านไผมันเว้ย นี่เด้ พ่อบักท่า ตู้เคน ตู้ประเทศไทยนั่น แล่นเพื่อนไอ้อุทิศไปหาตลาดนี่ เอาซะ 400 แล้ววะ ป้าพักกันน้ำอยู่นี่นั่น โอ้ย เจ้าไปยังดินก็บ่อึดแล้ววะ ว่าไปจะบ่คึด
แล้วไปเร่งเสาไปมันสิไปทางไหน
ซ้ำสามทางเหรอพี่ เอาทางไหนดี
สามหลักบ่ลงเนาะ สาม
ทางพี่ก็ได้ ทางพุ่น ทางพี่ทางไปเดี๋ยวนะ ทางไป
เออ
เป็นสามทาง
สามขาคือกระโซนั่น
นะมาทางผมเนี่ย
เขาฮู้จักสกะโซ่อยู่บ่ล่ะ <laughs> รุ่นนี้เขาฮู้จักคำว่ากะโซ่อยู่บ่ แนวสระปลานั่นน่ะว่าติ
กระโซ่เด้
หืม
ฮู้จัก
กะโซ่
เขามาทำกระโตกอะไรวะโรงเรียน
ขันโตกบ่จักบ่ เออ
กระโตก เอาเหล็กไหลมาให้นะ อะไรเหล็กไหลอะวะ
ไว้บ่จักเลยเนาะ
จังซี่เขาเอิ้นหยังก่อ สามขา กระโซ่
บ่ ตั้งขึ้นสามขาคือสิสะกะโซ่ คือสิสะปลาสะกะโซ่
เคยสะอยู่อะ
บ่เคย
ก็ตั้งสามขาแล้วผูก
ตั้งขามสาแล้วก็เอาเชือกผูก
หาโยน
โยนเทจาก
ยับขามันได้จังหวะตักเต็มถ้วน ถ้วน ห้วย หน้าสงห้วยเนาะ เขาวัดอัน
บ้านทางหุ่นเอิ้นหยัง
ห้าหกไหล
กะโซ่สะปลา
กะโซ่ค่อยนำเอาผู้เดียว
กะโซ่มันแนวนี้
เออ เออ
นี่ขามันนี่นะ
เออ กะเอิ้นขายั่งนี่ล่ะ ธรรมดานี่ล่ะ กะบ่ได้เอิ้นกะโซ่ล่ะ เพียงแต่ว่าแพทย์ใส่ซื่อๆ เออ เทียมใส่ห่างกะโซ่
ห่างกะโซ่นี่
กะเอิ้นสามขานี่ล่ะ บัดนี้ ร้านของกะโซ่
เอาไม้ค้ำแล้วก็พูดเสื้อใส่หันลูกใส่หูเพิ่นมีจับซอยโซ่ตายแท้เพิ่น
บ้านคำยางนี่เกิบล้มนี่ เกิบสลัมม้อยๆ แม่นหยังซะ เกิบตายไปเนี่ย เกิบสลัมม้อยๆ เออ นี่บ้า
สลัม
เกิบสลัม สลัมมานะ
เขาเอิ้นสลัม
เออ เกิบสลัมม้อยๆ
บัดสลัมไปเผาว่า
สลัมไป
เอาพัดลม อยากล้มมัน
เออ เอาไปทำงานใหม่ๆ เนาะ อยู่บ้านคำยางแนะหนอเพิ่นว่า แม่นหยังแนะหนอเสมเพิ่นว่า <laughs> หนอ หนอจกหนอเสม โอ้ย กูอุกอ่างเด้ว่า โย้ย โย้ยไปอยู่นำผู้ไทยแนะหนอเพิ่นว่า เออ นั่นๆๆ อยู่เตอหอน อัน อยู่เตอหอน ฮะ คันว่านั่นไปว่านุ้ย เพราะว่า
โคกอากาศ อยู่อากาศ ใจเจ้าที่ไหนเด้ วานร
อยู่นู่น
สู่คนพิสัยเว้าบ่มี เมืองคนพิสัยนะ โอ้
โอ้ อยู่บัดนี้ มั่นคง
บ้านพ่อดองผัดบาลาบาลอย มาหามเขา บาลาบาลอย
ถ้าเฮาก็มาหามแล้วก็เข้าแหน เขาแขนก็แหน มาเปลี่ยน ถ้ามักชุมชนหลายขึ้นก็เปลี่ยนไปตาม เด็กน้อยไปโรงเรียนมันก็ว่านำกัน
กลายพันธุ์ กลายพันธุ์แล้ว
ภาษาผู้ไทยมันก็เลอไว้แต่สำเนียงไป
แต่ว่าความเว้าเปลี่ยนไปแล้วว่าติ
คำนั้นเปลี่ยนแล้ว
ผู้ไทย ผู้ไทยก็แปะ
ก็เรื่องก็บ่ได้ไปที่เรื่อยนี่แหละ
นั่นแหละ ผู้ไทย
ไปไทยเลยแหละ แม่น
ไทยผสม
มันกลายพันธุ์
ว่าไปที่เลย
มันกลายพันธุ์แล้ว
อันนี้แต่ว่าไปไสเลยทีนี้
บ่มีผู้ใดว่าไปซิเลอจักเทื่อว่าติ
บ่
ไปไสว่า
ที่ไปซิเลอเข้าไปได้ผู้ไทย
อันนี้ก็เขาถามเอ็ดเพลอนี่ อยู่ซิเลอ มือเลอ
เอ็ดพี่เลอ ยกขึ้น <coughs> ยกขึ้นนางไก่ เพราะว่า
อยู่ซิเลอ พุ้นละ แคมเฮือนหมอตู้ แคมเฮือน
เออ
พุ้นละ
เป็นผู้สาวก็อย่าได้ต้องเอิ้นนางไก่อย่างเดียวเด้ <laughs> ภาษาเก่า นางไก่
มือเลอ บ่แหละ
ยกมือเลอ เวลาเท่าเลอ
มันมีทับศัพท์อยู่เลย
เพ้อเป็นหมอพราหมณ์
แม่นผู้เลอเป็น
เอามาเฮ้อ
สิเอิ้นนี่สิฮะ
เฮ้ออีก เฮ้อถึง
เออ
เอาก้ามาเฮ้อ
คือต้องยาววะ
ไปดำเฮ้อ คือเก่า
เออ
บ่อยว่ะ
มันทับศัพท์
ทางบ้านกันเหลืองยังใส่คำศัพท์เก่าอยู่
ก็ไม่ตีทะลุให้อยู่เด้ มันเวลามันโอนเอง
กับมาหลายแล้วนี่
เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยมายิง
แล้วก็เข้าไปนี่เขาก็ฮับ
อันยาวๆ
เขาสิเอาน้ำ คันแม่ย่าแม่ยิ่งก็เอาน้ำมาฮับ
มัด
ทางบ้านกันเหลืองบ่
แล้วก็แล้ว
ยังประเพณีเก่าอยู่
เออ เขายังได้ฮับอยู่
กินน้ำกินในว่าติ
ยังถือผู้ตาอยู่ คันบ่ฮับบ่ได้คือกัน
ตรงแล้ว ตรงแล้ว เขานี่ตรงแล้ว
หายดีเลย ว่าครับผม
แม่พูดไปว่าหั่นก็นั่งอู้กัน พาไปสวน แม่สู ฮับแล้วบ่ บ่ฮับแล้ว คันผู้ชายก็เอาเหล้า คันบ่กินเหล้าก็ฮับ แล้วก็มานี่ก็ ลุงตาพาเข้าเอ้ย เจ้าโคตรลุงตาขึ้นบ่ได้ปะได้ทิ่ม บ่ได้ทิ่มใส่ปากลากใส่ดินเด้อ มีเหล้ามาต้อนรับจับโจมต้มไก่มา เฮาก็ทำท่าจิบหน่อยหนึ่งก็เย็นลงขี้ดินให้เพิ่น ก็แล้วบ่มีไห้อื้ออ้าก แต่เข้ามีจังน้อยนี่ แล่นไปเบิ่งแล้ว สูนแล้ว ผีเข้าแล้ว ว่าซั่น
ผีเข้าเจ้าสูนแล้วติ
เออ ผิดของรักษา หน่อยเบิ่งนิดแกล้งขอนใส่มากระทันเลย ใส่ฝาเฮือนบ่สีเนาะ ยุมโหยาด ให้อึ้งอึ้งตาย บาดนี้เป็นจั่งใด เอาผู้อยู่ไส อยู่โซนพุ้น แก้เฮือนบักจ้อยคู่มือนี่พุ้น โตขี่มอเตอร์ไซค์ไปฮับมา มากระแต่งขันห้ามาแล้วว่ะ ไผมึงนิดมันไปไส เข้ามาแล้วว่ะ มักสันดานหมานี่แหละ หมอบลงแล้วว่ะ ไผมึงนิดหมอบลงก็ เราก็ยืนขันใส่ ลูกหลานมันบ่จักหยัง มันบ่จักหยังล่ะว่ะ ให้อภัยมันแน่ เว้าน้อยหนึ่งโลด มาล้อมกอมก้อยหอยแท้เจ้ามาหยังคือหลายแค่เปิดว่า ผู้เพิ่นก็ได้ เราไปเอาเมียบ้านดู อย่าผิดคือกันบ้านดีเลย คือว่าหยังหลาย ว้าย เจ้าให้ฮ้องโห่อยู่เนาะว่ะ บัดนี้มาโทษก็เป็นน้ำบักเรื่องหั่นล่ะ มาหยอก บักหาจิตมันปิ้นตีนขึ้นไปใจทั้งหันพระว่าซั่น หน้าห้องเพิ่นไปหยอกกันเล่นหน้าห้องน่ะ ตะกี้ห้ามได้ เคยก็บ่ให้ไปทางห้อง ยองทางห้ามเด้ ผ่านหน้าห้องนั่นบ่ได้แล้ว
ห้องพระนี่บ่ ห้องนี่คือนะห้องพระใช่ไหม
เออ แต่เฮาเอิ้นห้องพระนั่น ห้อง
ห้องปะติ <laughs> นะ บัดนี้อยู่ดีมีแฮง มั่นคงถาวร